อ่านแล้วใช่ไหมโอเค
อ่า อ่ะ
อ่ะเริ่ม
ไป
อ่ะ
อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมก่อนหนึ่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ะอยู่กับผมอาร์มนะครับ
ขิงครับ
เฮ้ยเราอยู่กับ Spacebar ซีซั่นไหน
สับ สับฮะซีซั่นเลยเหรอ
ซีซั่นอ๋ออ่าซีซั่นแรกเราอยู่ที่ไหนขิงวันเนี้ย
ซีซีซั่นแรกซีซั่นแรก เราอยู่ที่ห้องฟ้าใสมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อ่าไอ้ที่นี่เขามีอะไรอ่ะเราเรามาที่นี่กันทำไม
เรามาที่นี่เพราะว่าวันนี้ชมรมเกษตรศาสตร์บล็อกเชนเขาเชิญอาจารย์ตั้มมาบรรยาย
อ่า หัวข้ออะไร
หัวข้อเรื่องประวัติศาสตร์ของเงินและ Bitcoin Standard
อื ม โอ้ยน่าสนใจอันเนี้ยคือเขาเปิดให้ลงทะเบียนก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ใช่ เพราะงั้นใครที่ดูไลฟ์อยู่วันนี้ก็ก็ไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันจบไปแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไลน์เขาเรียกเทปนี้ <laughs> โอเคแล้วไอในงานเราเรามีไลฟ์สดไหมถึงเหมือนถามทางน้องๆมีไหม
อ่าเทปนี้เทปนี้โอเคเราไม่ได้ไลฟ์ ไม่มีไม่มี
ไม่มีเนาะ
เพราะงั้นแต่แต่วันนี้เราเราตั้งใจที่จะถ่ายอัดเก็บไว้ ก็ถ้าสมมุติว่าหัวข้อมันมันใช้ได้เราก็อาจจะตัดเป็นไลฟ์เต็มที่ที่เป็นวิดีโอเต็มที่อาจารย์บรรยายกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงเนี่ยไว้ในช่อง
อืม
Right Shift หรือไม่ถ้าเกิดว่ามันไม่ค่อยโอเคเราก็อาจจะตัดเป็นช่วงๆเป็นคลิปสั้นอะไรอย่างนี้
อ๋อ อ่า อาจอาจจะเป็นคลิปสั้นลง Right Shift เนาะ
ใช่เพราะงั้นใครที่ไม่ได้มาฟังสดวันนี้ที่มาไลฟ์เกษตรศาสตร์ก็รอดูในช่อง Right Shift ได้แล้วก็อาจจะมีบรรยากาศของงานเนี้ยให้ให้ชมกัน
อืม มันจะมีเราเราจะถ่ายภาพรวมเก็บไปฝากผู้ชมด้วย
ใช่ ใช่
โอเคเอ้ยอันนี้อาจารย์มาถึงยังเนี่ยเรามามอยกันก่อน
ก็ ยังนะยังไหนอ่ะ
ยังยังยังไม่เห็นนะ
ก็ก็ก็คือจริงๆตอนตอนนี้กี่โมงนะพี่
กี่โมงละอ่าสี่โมงครึ่ง
สี่ สี่โมงครึ่งเขานัดเรากี่โมง
สี่โมง
สี่โมงโอเค
เฮ้ยอาจารย์เขามีธุระข้างนอกก่อนแล้วก็มาที่นี่
อ่าโอเคก็ วิ่งวิ่งหลายที่แหละแต่เดี๋ยว
เออช่วงนี้รถติด
เดี๋ยวพออาจารย์มาก็เราก็บีบเตรียมการกันแล้วก็แล้วก็ค่อยขึ้นพูดแต่วันเนี้ย
รีบงาน อืม
น้องๆเขาตั้งใจนะเรารู้สึกว่าเขาจองสถานที่มาจัดเตรียมแอร์เย็นสบายเห็นมีน้องผู้หญิงซ้อมเป็น
อ่า
เอ็ม ซี ด้วย
เฮ้ยมี เอ็ม ซี เป็นผู้หญิงด้วย
ก็ก็เรื่องปกติป่ะ
เฮ้ยบางงานก็มี เอ็ม ซี เป็นผู้ชายไงเออ
อ่าก็ ก็โอเคคือมันหมายถึงว่าในมหาลัยมันมันก็มีเรื่องนอกจากการเรียนเนาะคนที่แบบสนใจเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็มาตั้งชมรมกัน
อืม อ๋อตรงตรงนี้มันเป็นชมรมของน้องๆเขา
ใช่ใช่เป็นเป็นชมรมบล็อกเชนเขาก็บอกว่าก่อนหน้านี้เขาก็มีจัดกิจกรรมแบบนี้มาหลายรอบแล้วแต่เขาเชิญที่อื่นมาไง
อ๋อเป็นวิทยากรที่อื่นมา
อ่า ใช่ก็บางทีก็พูดเรื่องไม่รู้สิ Ethereum มั้ง smart contract มั้งอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่าแต่วันนี้เราเรามาคุยกันเรื่อง Bitcoin Bitcoin ล้วนๆ
อ่า โอเคคือเหมือนน้องๆเขา อ่ะติดตามอาจารย์แล้วติดต่อมาทาง Right Shift
ใช่
วันนี้เราก็มาในนาม Right Shift
มาแนะนำ Right Shift ก็จริงๆก็ก็ฝากถึงคนอื่นด้วยถ้าเกิดว่าแบบว่าอยากจะสนใจอยากจะให้มีการบรรยายหรือว่าสัมมนาเรื่องเกี่ยวกับบิตคอยน์อะไรเงี้ยก็ก็ลองขอความอนุเคราะห์มาทาง Right Shift ได้
อ๋อติดติด
<laughs> ถ้าไม่ลำบากเกินไปเราก็เราก็จะช่วยว่าเรายังไงเราก็อยากให้ทุกคน
ได้ความรู้
ได้ความรู้แล้วเข้าใจเรื่องบิตคอยน์มากขึ้นอยู่แล้ว
อ่า
อ่ะ ก็ลองดูมหาลัยอื่นหรือว่าชมรมอื่นหรือ
หรือจะมีบริษัท
บริษัทของท่านอ่ะแล้วแต่
ใช่วันก่อนไลฟ์ที่ที่ผ่านมาลง Right Shift แล้วนี่ไลฟ์อาจารย์ Bitcoin Talk
Bitcoin Talk เราเรากำลังพูดถึง Bitcoin Talk ตอนที่เท่าไหร่นะจำไม่ได้แล้ว
ตอนตอนตอนล่าสุดจำไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวขึ้นขึ้นขึ้นเลย
ตอนล่าสุด อ่า
เดี๋ยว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 ให้ทางงานขึ้น
อ่าขึ้นไว้ขึ้นไว้เพราะว่ากว่าที่เราสองคนจะจะพูดกันแล้วตัดเสร็จอะแล้วไปมันจะจะมีอีกสองสามไลฟ์แล้วก็ได้
ใช่ใช่ใช่
เออแต่แต่ครั้งล่าสุดเราพูดกันเรื่องอะไร fiat food
Fiat food ใช่ครั้งล่าสุดเราพูดกันเรื่อง fiat food
และจริงๆวันนี้มันมันจะกลายเป็นตอนต่อของ fiat food หรือเปล่าคือคือจริงๆน้องก็ไม่ได้มาพูดเรื่อง fiat food ใช่ไหม
เพราะมันมาพูดเรื่อง Bitcoin Standard ใช่ไหม
อืม
อ่าหัวหัวข้อหลักเป็น
อืม
Bitcoin Standard แต่จะมีเรื่อง fiat food หรือเปล่า มันอาจจะไม่มีก็ได้มั้งอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นแค่แค่ตัดไลน์นอกนอก
เออก็ ก็ก็แล้วแล้วแล้วแต่จานแล้วกัน <laughs> แล้วแต่จาน
<laughs> นอกจากจะมีคำถามจากทางบ้านมา
อืมอืม
จากจากจากผู้ที่มาฟังงาน
อ่าใช่เพราะว่าแต่ ตอนเนี้ยช่วงเนี้ยมันเป็นประเด็นร้อนในกลุ่มเราที่คนพูดเรื่อง fiat food กันเยอะ
อืม
แล้วเท่าที่ผมแอบเห็นมานะ
อ่า
ก็คือแบบฟอร์มลงทะเบียนนะเขาก็จะมีให้ฝากคำถามไว้ว่าอยากถามอะไรอาจารย์พิริยะแล้วก็มีคนถามเรื่อง
อ่า อ๋อมีฝากคำถามด้วย
fiat food เข้ามาหลายคนอยู่เหมือนกันนะ ทั้งที่จริงๆอ่ะไม่ไม่ได้เป็นหัวข้อแต่มันแค่เป็นกระแสช่วงนี้เฉย
เออ อืมเป็นเป็นกระแสช่วงนี้
ๆอืม
มันก็จริงๆอะไรก็ไม่รู้
ดูดูเหมือนดูเหมือนเมื่อเมื่อกี้มีมีติดอะไรแปลกๆเข้ามาในกล้อง ไม่เป็นไร
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเป็นกิมมิคของเราอะไรเงี้ย
<laughs> โอเค อ่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราพาชมงานก่อนก่อนดีกว่านะ
งั้น อืมก็เราเราเปิด
เดี๋ยวเราค่อย
intro แค่นี้ก่อน
อ่าโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปสัมภาษณ์น้องๆว่าเขามีความคิดอะไรถึงจัดงานอย่างนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยเออมีจุดวัตถุประสงค์อะไรบ้างเดี๋ยวเราเข้ามารีวิวกันทีหลัง
อืม โอเคแล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีเป็นเรื่องเป็นราวตอนที่ อาจารย์บรรยายจบโอเคไป
บรรยายเสร็จ ใช่เดี๋ยวต้องรออาจารย์พยามาก่อนนะ
โอเค
เรามาดูจุดลงทะเบียนกันดีกว่าเฮ้ยนี่นี่งานงานงาน
อ่ะ นี่ KUBCS เดี๋ยวนะเริ่มจากนี้ก่อน เค ยู Blockchain Society จริงๆแล้วเราเราอ่านชื่อเมื่อกี้ที่เราพูดกันข้างในอ่ะเราเราอ่านชื่อชมรมเขาผิดป่าวะ
ไม่น่าผิดมั้ง
ไม่ผิดป่ะก็ก็เกษตรศาสตร์บล็อกเชนไง Society ก็ สังคมก็ชมรมแหละเออ
อาจารย์มาแล้ว
เอ้าสวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
รับหน่อย ทำหน้าที่
อ่ะอ่ะอาจารย์มาแล้ว
โอเค ตัดจบไหม
ลุยกันต่อไปก่อนก็ได้เอ่อเราเจอที่ไหนยังไงฮะตอนนี้ผมเพิ่งมาถึงเลยสวัสดีครับ กล้องสวยจัง
โอเคก็คือตอนนี้เราอยู่ที่หน้าห้องฟ้าใสห้องฟ้าใสห้องประชุมอ่ะที่อาจารย์มาก็คืออยู่ตรงนี้
อืมอืม ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เขาจัดเก้าอี้อยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
โอเค
เป็นเป็นห้องแอร์ตรงนี้
โล่งอก
โอเค
<laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ขับรถมาเจอนะตกใจสวัสดีครับ
แล้วก็ ก็บรรยากาศเรียวๆอาจารย์
อืมอืม
เดี๋ยวเราเข้าไปรับบีฟแล้วก็เซ็ตกล้องกันดีกว่า
อืมฮึได้ครับผม
ครับ โอเคอ่ะ เราเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่พระอาทิตย์ตกดินแล้วก็เราบรรยายจบแล้วตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่พี่
อันนี้ก็โอ้ยห้าสิบทุ่มห้าสิบเจ็ดแล้ว
ทุ่มห้าสิบเจ็ดแล้วเราใช้ห้องนี้ได้ถึงกี่โมงนะ
สองทุ่ม
โอเคเราจะรีบทำเวลานะครับถ้าถ้าใครได้ยินเสียงตึงตังในไลฟ์ก็คือคนเขากำลังเก็บเก้าอี้กันอยู่แล้วเราอู้มาถ่ายคลิปกัน
ใช่ เราเราเราอู้มาถ่ายคลิปเราไม่ได้ช่วยเขาเฮ้ยแต่จริงๆเราช่วยเขาเก็บบางส่วนแล้ว
อ่ะ โอเคงั้นรีบเข้าเรื่องดีกว่าตอนนี้เรานั่งอยู่กับใครกัน
เออชื่ออะไรครับแนะแนะนำตัวหน่อย
ชื่อ ชื่อเทมนะครับ เป็นฝ่ายไฟแนนซ์ของ เค ยู Blockchain ครับ
อ่า
โอเคเป็นเป็นฝ่ายไฟแนนซ์ก็คือดูดูเรื่องเงิน
ดูเรื่องเงินกับเอกสารภายในชมรมครับ
อ่า
แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังเป็นคนที่ทักมาเพื่อลากเรามาที่นี่ด้วยใช่ไหม
<laughs> เป็นประธานโครงการนี้ครับ
วันนี้รู้สึกเป็นไงบ้าง
รู้สึก เอ่อดีครับ แบบว่าได้มาทำงานกับพี่พี่พี่ Right Shift แล้วก็
อืม
ให้ความรู้คนที่แบบว่าอาจจะยัง สงสัยในบิตคอยหรือว่าการเงินต่างๆ วันนี้อาจารย์ตามก็ได้มาพูดก็ทำให้รู้สึก เอ่อให้ความรู้ทุกคนได้อย่างดีเลยครับ
อ่ะงั้นสมมติว่าวันเนี้ย คือคนที่มันจะจัดงานนะมันต้องมีภาพคาดหวังในหัวแล้วว่ามันจะต้องเป็นยังไงบ้าง
อ่า
ครับผม
วันนี้มันตอบโจทย์ไหมหรือมันมันได้เท่าหรือมันน้อยกว่าหรือว่ามันเกินไปกว่าที่คิด
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ด้วยครับ
อืม
ใช่ แล้วก็รู้สึกดีมากที่แบบว่าคนคนก็อินกับเราอะไรประมาณเนี้ยที่ให้ความสนใจกับเราเยอะขนาดนี้ด้วยครับ
อืม
งั้นงั้นถามหน่อยว่าโดยสถิติแล้วอ่ะคนที่มาลงทะเบียนมาวันเนี้ย วันเนี้ยส่วนใหญ่เป็นคนนอกที่มาจาก Right Shift หรือว่าเป็นคนในที่มาจากในเกษตรศาสตร์
ในนิสิต ของมหาลัยเกษตรศาสตร์มีประมาณสิบถึงสิบกว่าคนเนี่ยครับแต่ส่วนใหญ่มาจากทางที่
อืมก็
Right Shift โปรโมท
อ๋อเอ้ยแต่จริงๆถือว่าสิบคนก็ยังก็ถือว่า
ก็ถือว่าโอเคอย่างอย่างน้อย
ได้อยู่นะโอเคอยู่นะครับ
เราเราจะได้มาล้างสมองเด็กเอาไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่เขาเรียกว่าให้ความรู้แนะแนะแนะนำ
ไม่ใช่
ครับ
ก็เป็นความรู้หลายๆด้านละกันเพราะว่าทีม
อ่า
เค ยู Blockchain ก็เป็นชมรมที่โฟกัสเรื่อง Blockchain ในหลายๆด้านใช่ป่ะล่ะเรื่องคือคือเราก็เคยจัด
ครับผม
เอ็น เอฟ ที จาก Smart Contract มาใช่ไหมเออวันนี้เราก็มาคุยกันเรื่อง
ใช่
Bitcoin
พออาจารย์ถามว่าเข้มข้นในวันนี้เข้มข้น
อ่า อืม เพราะงั้นก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรา เราได้ขอความอนุเคราะห์ ทีมชมรมไปแล้วล่ะว่าเราอัดเนื้อหาที่อาจารย์พูดไว้เพราะงั้นอ่ะเดี๋ยวหลังจากเนี้ยเราคงจะทยอยปล่อยหรือยังไงเราก็คงจะประชาสัมพันธ์ว่าไลฟ์ของไม่ใช่ไลฟ์ดิพูดคำว่าไลฟ์อีกแล้ว
อ่า เทปบันทึกเทปบันทึกเทปบันทึก
อ่าเทป คลิปบันทึกที่อาจารย์พูดบนเวทีวันนี้ก็เดี๋ยวคงจะได้มีโอกาสเผยแพร่ให้ทุกคนได้มา
อ่า
ดูเหมือนที่เราดูกันตอนนี้ซึ่ง feedback ค่อนข้างดีมากเป็นเนื้อหาทรงคุณค่าอันนึงเลยล่ะหลังจากจากที่อาจารย์บรรยายมา
ใช่
ใช่ครับเห็นด้วย
โอเคงั้นเราสามคน
สามคนนะวันนี้แล้ววันนี้เราปิดคลิปได้สามคนนะสามคนสามคน
วันวันนี้มีสาม โอเค ก็ ขอลาท่านผู้ชมทางบ้านไปก่อนที่เขาจะมาไล่เราออกจากห้องนะครับโอเค อ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ